มาถึงพี่แกส่งคืนหลังแรงไปหน่อยไม่ค่อยนัดแนะกันให้ดีภาพอนาถตาอนาจใจจึงเกิดขึ้นได้เสมอแบบนี้นะฮะ ดูครับพี่แกกลับเปิดคืนโกโชทีมเวิร์กแต่ไม่แหกตาดูเพื่อนออกมาไกลประตูโกบอกกูเซ็งเลยเช็ดแม่เจอเพื่อนแบบนี้กูหนีไปบวชดีกว่า
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
ลุกมาไม่มีใครขวางทางสะดวกเจอกระซวกไส้ไหลแน่แต่มีดดันทื่อเสือกติดมือเดคอาแล้วร้องว่านี่ยิงหรือเยี่ยว ลุกมาไม่มีใครขวางทางสะดวกเจอกระซวกไส้ไหลแน่แต่มีดดันทื่อเสือกติดมือเดคอาแล้วร้องว่านี่ยิงหรือเยี่ยว
เริ่มสับด้วยซ้ายบอลลอยเลี้ยวโค้ง
โธ่ไอ้สำรวย
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
แคล้วตีนลั่นบอลแม่งแรงทะแยงออกไปนู่นพุ่งเข้าอัฒจันทร์สามแท่งกันทั้งบางไม่มีอะไรขวางเสือกยิงไม่เข้าว่าวออกนี่มึงหลอกหรือมึงยิงจริงๆวะเนี่ย
อืม พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
ดักกันนึกว่าเพื่อนร่วมทีมสูงเยี่ยงเปรตวสุทัศน์ซัดออกดาวอังคารทะยานสู่กาแล็กซี่เพื่อนบอกนี่เรียกเปิดเหรอกูนึกว่ามึงวาร์ปบอลนะเนี่ยไอเตี่ยหมา
โธ่ไอ้สำรวย
ไม่ได้แดกผมหรอก
โอ้ต้องคนนี้ฮะจังหวะนี้ครับพี่แกจะหลุดเดี่ยวพี่การแกบอกไอ้เสี่ยวอย่ามาแหยมกับพี่แล้วออกมาสกัดบอลนอกกรอบเขตโทษแบบโคตรโหด จะเสียบเสาเข้าไปอย่างสวยแต่ดันสวยโดนขาเพื่อนเข้าไปแล้วดันอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าพอดีครับโอ้โหนี่มันเป็นจังหวะหัวใจสลายเพราะปลายตีนเพื่อนแท้ มาถึงพี่แกส่งคืนหลังแรงไปหน่อยไม่ค่อยนัดแนะกันให้ดีภาพอนาถตาอนาจใจจึงเกิดขึ้นได้เสมอแบบนี้นะฮะ ดูครับพี่แกกลับเปิดคืนโกโชว์ทีมเวิร์กแต่ไม่แหกตาดูเพื่อนออกมาไกลประตูโกบอกกูเซ็งเลยเช็ดแม่เจอเพื่อนแบบนี้กูหนีไปบวชดีกว่าไม่มาเล่นแล้วฟุตบอล
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยได้หนึ่งศูนย์แบบงงๆไอ้สัตว์ ตอนแรกก็นึกว่าเตะคืนข้ามคานไอ้เหี้ย กูยิงตั้งนานไม่เข้า
ที่รอยคีนเตะเขาบินเป็นตุ๊กตาไร้ราคาราคีหัวนี่ที่บอกคุณพ่อเห็นแทบเป็นลมล้มพับบอกจับมันเข้าคุกข้อหาพยายามฆ่าได้ไหมเนี่ยกรรมการนี่ก็ยกใบแดงให้ไร้คำโต้แย้งก็แม่งรุนแรงอย่างชัดเจนอยู่แล้วเห็นเห็นกันอยู่
เหี้ยอะไรกูหลุดเดี่ยวแล้วไอ้สัตว์
ไหลต่อให้เพื่อนเลื่อนไปยิงจ่อปากประตูแต่ปลายตีนมาเสือกทรยศเจ้าของแทนที่จะส่งบอลเข้าประตูเสือกแจกบอลไปให้ตากล้องที่ยืนส่องอยู่ข้างสนามซะอย่างนั้นฮะเพื่อนเห็นจังหวะนี้นี่บอกไอสัตว์มึงนี่น่าจับไปตัดขาทิ้งซะ
อะไรวะ กูหลุด ยิง แม่งเอ้ย ยูทูป เด้ง
มีอีกไหมไอ้งามไส้
เอ้า ไอ้เหี้ยลั่นสองรอบแล้วไอ้สัตว์